สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมคนที่นิ่งเงียบไปของชาวธาตุดินนะคะ มาดูพลังงานกันนะคะ คนที่นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วเนาะอ่าตัวคุณกับตัวเขานะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ชาวธาตุดินก็คือชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ โอเค มาดูพลังงานก่อนสิ อ่ะทำไมถึงนิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ ตัวคุณกับเขาคนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ทำไมถึงนิ่งกันไป โอ้ ระเบิดไปเลยนะ เออ ระเบิดไปเลย เหมือนว่ามันมีอะไรที่แบบว่าอัดอั้นตันใจ มันมีอะไรที่ตัวคุณอาจจะเหมือนเก็บสะสมมานานแล้วก็ได้นะคะ มันเป็นความอึดอัด มันเป็นความแบบคับข้องใจอะนะ อ่ะ แล้วก็เหมือนว่ามีประเด็นปัญหาอะไรในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งอะไรกัน บางท่านก็มีปัญหาเรื่องของเอ่อแฟนเก่านะ เข้ามาด้วยอะนะคะ อือฮึ นะ ดูแล้วก็ปัญหาเยอะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอะ แต่ว่าบางท่านตัวคุณน่ะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวคุณนะสะสมมานานแล้ว ทนไม่ไหวมานานแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเหมือนคุณพยายามจะอดทนนะ เออ แต่สุดท้ายคือทนไม่ไหวแล้วแหละนะคะ สุดที่จะทนแล้วอะเนาะ ระเบิดตุ้มไปเลยอะนะคะนะอ่ะ บางท่านก็อาจจะทนไม่ไหวนะ เพราะว่า เอ่อ คนคนนั้นของคุณอะนะคะ เขาอาจจะเหมือนแบบกลับไปคุยกับแฟนเก่า หรือว่ายังติดต่อยังแบบ ยังไม่ยอมบล็อกแฟนเก่า ยังไม่ยอมแบบ เลิกแบบติดต่อกันเลยอะนะคะ เนี่ยบางท่านก็คือไม่เอาแล้วนะอ่ะ ถ้าเขาแบบอยากจะกลับไปคบกันก็ให้เขากลับไปเนาะ ส่วนตัวคุณอะนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรอะนะ อืม นะ เพราะว่าบางท่านคุณรู้สึกว่าเขาอะไม่ค่อยแคร์คุณเลย ไม่ค่อยสนใจคุณเลยนะ แต่ว่าเขาอะไปแคร์คนอื่นนะ โดยเฉพาะ เนี่ยแหละ แฟนเก่าคนรักเก่าอะไรของเขานั่นน่ะนะคะ ดูจะแคร์มากกว่าแคร์คุณอีกนะ แล้วก็กับตัวคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าความชัดเจนก็ไม่ได้ด้วยนะคะ นะ บางท่านเนี่ย ความชัดเจนเขาก็ไม่ได้ให้คุณ สถานะก็ไม่ให้นะคะ จะเอายังไงก็ไม่เอานะ บางท่านน่ะนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคิดนะว่าเออ ฉันก็แบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ นะ เผื่อว่ามันไปกันได้ดี ก็อยากที่จะแบบลงเอยกัน เป็นครอบครัวกันอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนั้น แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอ่ะ เนี่ยแหละปัญหาที่มันเกิดอ่ะ ตัวคุณอ่ะ ที่ผ่านมาก็แบบพยายามอดทน แต่ตอนนี้คือไม่ทนแล้วนะคะ นะ อ่ะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะเหมือนแบบจับได้โป๊ะแตกอะเนาะ นะ ว่าเขาเนี่ยก็เรื่องเดิมแหละว่าแบบไปคุยอะ จับได้ว่าเขาไปคุยกับแฟนเก่าเขา หรือว่าบางท่านอาจจะจับได้ว่าเขาอะไปคุยกับ เอ่อ รุ่น รุ่นพี่ รุ่นเพื่อน รุ่นน้องอะไรในที่ทำงานก็มีด้วยนะเนี่ย เหมือนไปจับได้ แล้วตัวเขาที่ผ่านมาอาจจะบอกว่าเออเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ เออเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอ่าหรือว่าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันอะไรประมาณนั้นไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่ตัวคุณไปเจอ บางท่านคือเหมือนคุณเจอข้อความนะ อืมเจอข้อความอะไรที่เขาแชทเอ่อแชทคุยกันไลน์คุยกัน หรือว่าเจอแบบ message อะไรบางอย่างอะที่มันเป็นหลักฐานที่แบบชัดเจนนะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้คุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะ อืมนะคะ ตัวคุณก็เลยระเบิดความสัมพันธ์ทิ้งไปเลยแล้วก็เอาตัวเองออกมานะคะ เรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็บางท่านตัวคุณกับตัวเขาอาจจะเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนก็ได้ด้วยนะ อืม เหมือนแบบเออเคยเออเคยรักกันคบกันนี่แหละนะคะ แต่ว่า จบความสัมพันธ์กันไปอะเนาะ แล้วอาจจะมีการแบบเออกลับมาติดต่อกันพูดคุยอะไรกัน แต่พอกลับมาแล้วมันก็ยังไปกันไม่ได้อยู่ดีอะนะคะ เหมือนว่ากลับมาแล้วก็ ปัญหามันก็ยังมีอยู่อะเนาะ นะ ให้โอกาสเขากลับมานะคะ อ่ะเหมือนบางท่านก็คิดว่าเออน่าจะกลับมาแล้วมันน่าจะดีนะ ครั้งนี้น่าจะแบบลงเอยลงตัว แต่สุดท้ายก็มีปัญหากันนั่นแหละนะคะ มันก็ยังไปกันไม่ได้อยู่ดี นะ อือฮึ โอเค อ่ะเรื่องราวประมาณนี้ อืม บางท่านก็อาจจะแบบตัวคุณอาจจะ เหมือนเครียดเหมือนกันนะ บางท่านก็อาจจะมีไปปรึกษาส่วนตัวอะไรมาด้วยอ่ะ อืม อ่า เรื่องราวประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยแหละหลังจากวันนั้นเนาะที่มันเกิดเหตุการณ์เรื่องราวอะไรต่างๆ บางท่านก็บล็อกกันไปแล้วนะ บางท่านก็เลิกคบเลิกคุยไปเลย นะคะ อืม นะ เหมือนแบบ เหนื่อยใจเนาะกับคนคนนี้ บางท่านเหนื่อยมาเยอะนะกับคนคนนี้ อ่ะทีนี้ไปดูสิ อ่ะคนที่เขานิ่งเงียบไปอ่ะตอนนี้เขาเป็นยังไง แล้วเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาคนนั้น ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างโห Tower Tower ก็ขึ้นเหมือนกันนะฝั่งเขาเนี่ย พังแหละเนาะเออทุกอย่างพังพังหมดเลย เหมือนตัวเขาอะตอนนี้ก็คือแบบผิดหวังเสียใจเครียดคิดมากนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะคะ ดูแบบคิดมากคิดเยอะคิดมาก เรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแหละนะ อ่า ปัญหาเรื่องราวอะนะคะ มันอาจจะมาจากตัวเขาอะเนาะ อืม อาจจะมาจากเรื่องของการที่แบบ วางตัวไม่ดี ไม่ได้วางตัวให้เหมาะสม นะ แล้วก็เป็นปัญหาเนี่ยเรื่องของแบบการแบบทรยศหักหลังแทงข้างหลังอะไรกันเกิดขึ้นนะนะคะ อือฮึ ความลับก็ไม่มีในโลกเนาะ นะ ไม่ว่าตัวเขาจะแบบแอบทำอะไรก็ตามมานะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็รู้อยู่ดีอะนะ เออ ตอนนี้นะคะ ตัวเขานะก็คงจะเหมือนคนที่แบบว่าเศร้า อมทุกข์อะ แล้วก็ดูแบบเหมือนคนตรอมใจ นะ เป็นดูเหมือนแบบไม่มีความสุข นะคะ เหมือนว่าเขาว่าคิดถึงคุณนะ แล้วก็ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะ เอ่อ ไม่เห็นคุณค่าของคุณนะ เหมือนแบบว่าเออไม่เห็นคุณงามความดีของคุณน่ะนะคะเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยพอไม่มีคุณในชีวิตแล้วอะ เขาอะ เหมือน เอ่อ เรื่องราวต่างๆเนาะที่มันเกิดขึ้นที่เขาแบบนั่งนึกอะนะ เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วคุณน่ะ เป็นคนที่ดีอะ เป็นคนที่ดีเลยแหละ เป็นคนที่แบบทั้งน่ารักอบอุ่นอ่อนโยนใจดีมีน้ำใจนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่อบอุ่นน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีอะ แล้วพอตอนนี้ตัวเขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว มันก็เท่ากับว่า เอ่อ ไม่มีใครดูแลเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนาะ เพราะที่ผ่านมาเหมือนคุณนะ ดูแลเขาแบบดีมาก นะ เออ เหมือนแบบ เอ่อ ทั้งรักเขาทั้งดูแลเขาอะ มีความอบอุ่นให้เขาเสมออะ อืม ใช่ไหม บางท่านตัวคุณอาจจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกก็ได้ด้วยนะคะ นะ แต่ตอนนี้ไม่มีคุณ ไม่มีคุณแล้วนะ ก็ จ่อยเลย <laughs> เออ ตอนนี้คือแบบ นะ เศร้าเสียใจร้องไห้นะคะ คิดถึงคุณอยากให้คุณกลับมา แล้วมันก็มีความรู้สึกผิดด้วยนะ รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาอะเคยทำให้คุณ เอ่อ เคยทำกับคุณไว้เนอะ เคยทำให้คุณแบบเจ็บปวดเสียใจอะนะคะ เคยเหมือนแบบทำอะไรไม่ดีลับหลังคุณนะ ตอนนี้ตัวเขาอะเหมือนกับว่า แบบ คือแบบนั่งคิดถึงคุณน่ะทุกวันเลยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวคุณนะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณก็คืออยู่ได้แล้ว คุณสตรอง คุณเข้มแข็ง คือ คุณดูมีความสุขมากกว่าเขาซะอีกอะนะตอนนี้ อือฮึ แล้วตอนนี้เหมือนว่าบางทีอะชีวิตของเขามันอาจจะประเดประดังไปด้วยปัญหานะ เออ ปัญหาเยอะนะ ชีวิตก็พัง ความรักก็พัง นะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็พังนะ แล้วเขาอาจจะต้องเหมือนกับว่า เหมือน สูญเสียน่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตไปอะ สมมติแบบจากที่เคยมีคุณตอนนี้เขาก็ไม่มีแล้วเนาะ จากที่เขาอาจจะแบบเออเคยมีหน้าที่การงานที่ดี ตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหานะ เรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ เพราะว่า ดูเหมือนแบบไม่ค่อยมี เหมือนเหมือนคนที่แบบว่าดูล่องลอย ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานนะ มันก็อาจจะทำงานผิดพลาดนะ อาจจะทำงานแล้ว เออมันแบบ ผิดอะเนาะ แล้วอาจจะโดนเหมือนแบบ ไล่ออกหรืออะไรแบบนั้นด้วยก็ได้นะ เออ นะคะ ซึ่งมันก็ ทำให้ตัวเขาตอนนี้เหมือนคนที่แบบไม่เหลืออะไรแล้วอะอืม เนี่ยจากที่เคยมีการมีงานหน้าที่การงานดีนะ performance แย่มากตอนนี้นะคะ อ่า อาจจะโดนพักงานหรือว่าโดนแบบให้ออกอะ เนาะ เพราะว่าเหมือนสร้างความเสียหาย แล้วก็ทำ อะไรที่มันแบบผิดพลาดอะในเรื่องของหน้าที่การงานอะแล้วมันส่งผลเสียกับบริษัทกับที่ทำงานอะไรของเขาอะนะ อืม คือแบบแย่ไปหมดเลยอะตอนนี้ นะคะ แล้วก็ถ้าเขานะ เคยแบบว่าเออไปไปสนใจคนอื่นไปแคร์คนอื่นมากกว่าคุณใช่ไหมหรือว่าเขาเคยแบบว่าเออไปแอบ นะ มีคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเนาะ ตอนนี้ก็คือพังนะ บุคคลที่สามนั้นอะนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเขานะ ก็ไม่เอาเหมือนกันเนาะ เออ บุคคลที่สามมาอาจจะแค่แบบว่าเข้ามา แล้วก็เหมือนว่ามาหวังผลประโยชน์เงินทองการงานหรืออะไรจากเขาแค่นั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้สภาพเขาคือไม่มีอะไรจะให้ใครแล้วอะใช่ไหมเออเหมือนคนที่แบบว่าถังแตกอะเนาะ ทีนี้บุคคลที่สามก็คงจะไม่เอาแล้วแหละไม่อยู่ด้วยแล้วแหละเนาะเพราะว่าเหลือแต่ตัวนะเออไม่มีอะไรจะให้อะนะก็ไปแล้วแหละนะคะ ตอนนี้เหมือนคนที่แบบ ต้องแบบอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอะอยู่คนเดียวแล้วก็เครียดคิดมากอยู่แบบนั้นนะนะคะ แล้วก็มันเลยทำให้ตัวเขาว่าคิดถึงคุณไง เนาะคิดถึงคุณขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าเออถ้ามีคุณอยู่ด้วยก็คงดี นะ ถ้าตอนนี้มีคุณอยู่ด้วยคุณก็คงจะแบบช่วยเหลือเขาว่าคอยแบบ support อะไรเขาได้ แต่ตอนนี้เขาก็ นะ เออไม่รู้จะสู้หน้าคุณยังไงด้วยอะนะคะ แล้วก็กลัวว่าคุณจะเกลียดเขาไปแล้วด้วยอะนะ อืม นะคะ อ่าพลังงานก็ประมาณนี้ แล้วก็บางท่านเกี่ยวข้องกับ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ บางท่านก็ บางท่านเหมือนว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาบุคคลที่สามนะ แต่บางท่านมันเป็นปัญหาเรื่องของทัศนคติ นะ นิสัย ส่วนตัวของคุณของเขาอะไลฟ์สไตล์ที่มัน ไม่ไม่ไม่เหมือนกันอะแล้วมันแบบขัดแย้งอะเหมือนอะไรที่มันเป็นแบบขาวกับดำอะแล้วพอมาอยู่ด้วยกันอะมันก็ค่อนข้างแบบ เกิดความแบบขัดแย้งกันนะนะคะเนาะแล้วที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามจะปรับเข้าหาเขานะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปกันต่อได้ แต่ตัวคนคนนี้เขาไม่เคยปรับอะไรเพื่อคุณเลย เหมือนเขา แบบ นิ่งเฉยอะเพิกเฉยแล้วก็ทำเหมือนคนแบบเออไม่รู้สึกรู้สาอะไรอะเนาะแล้วก็ไม่คิดที่จะปรับปรุงอะไรบ้างเลยอะนะคะ สุดท้ายก็เลยเนี่ยแหละ ก็เสียคุณไปอะนะคะ เสียคนดีๆแบบคุณไปนะ เออนะคะ ตอนนี้ก็คงจะแบบ ทำอะไรไม่ได้อะเนาะนะคะ มันพังไปหมดแล้วนะอือฮึ อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ขึ้นมาตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกรกฎธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก มีธาตุลม มิถุนตุลกุมธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นธาตุดินด้วยกันอะพฤษภกันมังกรนะคะ ตอนนี้เหมือนตัวคุณคิดถึงเขามากๆเลยเนาะ แต่ตัวเขานะเหมือนว่า แบบนิ่งนิ่ง เอ่อ ไม่ใช่สิ ตอนนี้ตัวเขาอะอาจจะคิดถึงคุณมากเลย แต่ว่าตัวคุณอาจจะแบบเออเฉยๆแล้วอะ เพราะว่าคุณอยู่ได้แล้วอะเนาะ นะ คุณอยู่ได้แล้วอะ อืม นะ คนที่ทำให้ทุกอย่างพังก็เป็นตัวเขาอะ เออ เนี่ยทำให้ทุกอย่างมันพังอะเนาะ อืม จากที่เคยอยู่กันดีๆอะนะคะ ก็ทำพังซะงั้นน่ะเนาะ ชีวิตไม่มีความสุขเลยตอนนี้ โอเค ทีนี้มาดู แนวโน้มสิ แนวโน้มทิศทางนะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้จะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสนะ พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองเนาะ ไม่ต้องอินนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ โอ้โห Devil มาเลย Devil มา อืม แนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร เขาก็เหงาแหละ อืม เหงา เศร้า ไม่รู้จะทำยังไง เพราะตัวคุณ เหมือนคุณก็เฉยๆแล้วด้วยอะนะคะ เหมือนคุณก็ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปสนใจอะไรเขาแล้วอะ อืม เหมือนว่าตัวคุณอาจจะผิดหวังแล้วก็เสียใจกับคนคนนี้มาหลายครั้งหลายหนแล้วด้วย ที่ผ่านมาเหมือนว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทำผิดกับคุณแค่ครั้งแรกนะ หรือเขาไม่ได้แบบทำเรื่องอะไรแย่ๆกับคุณแค่ครั้งแรกนะ มันอาจจะเป็นแบบครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วก็ได้นะ ที่เหมือนกับว่าเออมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบทะเลาะอะไรกันไป มีปัญหาอะไรกันไป แล้วก็เลิกกันไป แล้วก็กลับมาขอโอกาสคุณอะนะคะ แล้วที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวคุณก็ให้โอกาสเขาไปหลายครั้งแล้วด้วยอะ เนี่ยให้โอกาสไปหลายครั้งแล้ว แต่ให้ไปแล้วยังไงอะ เขารักษาโอกาสที่คุณให้เขาไหม ไม่เคยเลยนะคะ ทิ้งๆขว้างๆเนาะ เนี่ยนะ ไม่เคยรักษาโอกาสที่คุณให้เลยอะ ทั้งๆที่โอกาสที่คุณให้เขาอะ ตัวคุณนะ ให้โอกาสเขาเพราะว่าคุณรักเขาไงที่ผ่านมาเนาะ อืม แต่ว่าถ้าคนคนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกอะ บางท่านก็เหมือนว่าฉันก็ไม่มีอะไรจะให้เธอแล้ว ฉันให้เธอไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจนะ การดูแลเอาใจใส่อะไรต่างๆนะ ที่ผ่านมาตัวคุณก็คือให้เขาไปหมดแล้ว มันไม่มีอะไรจะให้แล้วอะนะ จะกลับมาขออะไรจากคุณอีกอะนะคะ อย่าเลยเนาะ ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะ ไปทางอื่นเถอะนะคะ อืม นะ เหมือนว่า เออ เขาคนนั้นน่ะนะคะ ก็จะแบบเหมือน เหมือนแบบก็โผล่มานะ เออ โผล่มานะคะ แต่มันก็เป็นการโผล่มาที่ดูเหมือนแบบยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อะ ดูเหมือนแบบ มีความแบบโลเลลังเลนะ เออ ผุบผุบโผล่โผล่นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะนะ เดี๋ยวก็ทักมาแล้วเดี๋ยวก็เงียบไปอะนะคะ อืม เหมือนว่าเขาอะไม่กล้าที่จะกลับมาแล้วก็ สู้หน้าคุณได้อะ เออ คือคนมันก็คงจะมีความรู้สึกที่แบบเออละอายแก่ใจรู้สึกผิดรู้สึกว่าเออทำตัวไม่ดีใช่ไหมกับคุณไว้เยอะอะเนาะทีเนี้ยพอจะกลับมา <coughs> พอจะกลับมานะคะ ก็ นะไม่กล้าสู้หน้าไม่กล้ามองตาคุณนะคะไม่กล้าสบตาคุณนะเออ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือน เหมือนแบบว่า เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้เยอะจริงๆอะเนอะแล้วถ้าเขาแบบว่าเออยังจะกลับมาอีกอะมันก็คงจะแบบดู ดูแบบไม่โอเคหรือเปล่าอะนะอืมและอีกอย่างหนึ่งอะเหมือนว่าตัวคุณก็ค่อนข้างแบบเย็นชาใส่เขาเหมือนกันนะ ด้วยความที่เขาเคยทำอะไรกับคุณไว้หลายหลายครั้งแล้วอะเนอะ แล้วคุณก็ให้โอกาสเขาไปหลายครั้งแล้วนะตัวคุณก็เลยเหมือนกับว่าจากที่เคยรักอะจากที่เคยรักแบบรักมากเนอะระดับความรักที่คุณมีให้เขามันก็เริ่มแบบลดลงลดลงลดลงแล้วนะเออ นะคะ ตัวเขาก็คงจะรู้สึกได้แหละเนอะว่าคุณนะไม่ได้อินกับเขาเหมือนเดิมแล้ว คุณไม่ได้จะ ไม่ไม่ใช่จะแบบใจดีกับเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วเนาะนะคะอืม เหมือนว่าเขาอะใช้สิทธิพิเศษที่คุณเคยให้เขาไปหมดแล้วใช่ไหมสมมติคุณแบบ นะเออให้สิทธิพิเศษเขาไปอะเนอะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็คือแบบหมดแล้วหมดโควต้าแล้วนะคะ อืมนะตัวเขาก็ต้องรู้ตัวแหละเนอะว่าเขาอะไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณไม่ได้รักษาโอกาสไม่ได้รักษาน้ำใจที่คุณเคยให้เขาไปฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับจากคุณนะแค่ความเย็นชาจากคุณมันน้อยไปด้วยซ้ำนะคะอืมเนาะ นะคะ เหมือนว่าตัวคุณก็คงจะ เอ่อใช้ชีวิตแบบปกติแล้วก็มีความสุขของคุณนะแล้วก็เหมือนคุณไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจคนคนนี้แล้วด้วยอะนะคะคือไม่กล้าให้โอกาสเขาแล้วด้วยบางท่านนะ เอ่อบางท่านถ้าแบบให้โอกาสไปหลายครั้งแล้วอะเนอะเหมือนคุณไม่กล้าให้โอกาสเขาแล้วก็กลัวแหละเนอะว่าเดี๋ยวกลับมา จะมาแบบทำให้เราเสียใจหรือว่าจะกลับมาแล้วก็แบบเอาเปรียบเบียดเบียนทำร้ายอะไรเราอีกหรือเปล่าก็ไม่กล้าให้แล้วแต่ว่าบางท่านถ้าหากว่าเขาเอ่อเพิ่งจะแบบเออทำผิดครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยเพิ่งมีประเด็นกันครั้งแรก นะทีนี้เขากลับมาเนาะคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนแบบลังเลใจเหมือนกันนะว่าแบบเออเขาก็เพิ่งทำผิดครั้งแรกเนอะเราจะแบบให้โอกาสเขาดีไหมให้ดีไม่ให้ดีอะไรแบบเนี้ยนะ อืม นะคะอ่ะ ก็ ถ้ามันเป็นแค่ความผิดครั้งแรกนะ บางท่านก็อาจจะ เหมือนมีการแบบให้โอกาสเขาว่าได้อยู่นะ แต่ถ้าผิดหลายครั้งแล้วอะ ซ้ำๆซากๆอะ อันเนี้ยคุณน่าจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วแหละ นะคะ เนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าหากว่าคนคนนี้เขาจะกลับมา ขอโอกาสจากคุณน่ะนะคะ อืม เหมือนตัวคุณ ก็ รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่อะ ถ้าหากว่ามันมีเรื่องของการนอกกายนอกใจไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นอะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ ถ้ามันเป็นกรณีนี้เหมือนตัวคุณก็จะแบบฉันก็ไม่ค่อย เอ่อ ฉันอาจจะให้โอกาสเขานะ แต่ฉันอาจจะไม่สามารถกลับไปไว้ใจเขา เหมือนเดิมได้อีกอะ เออ มันเหมือนกับว่ามันเคยมีแผลแล้วอะเนอะ มันเคยมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วมันก็ฝังใจอะนะคะ อืม ใช่ไหม อาจจะให้โอกาสนะ แต่ว่าความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะ แล้วตัวคุณอาจจะไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยกับเขาเหมือนเดิมแล้วเนอะ เพราะว่า เราให้เขาไปหมดแล้วอะ เนาะ อืม นะคะ ประมาณนั้นน่ะเนาะ แล้วก็ไพ่บอกว่าคนคนนั้นน่ะนะคะ ถ้าหากว่า เอ่อ ตัวคุณน่ะ ไม่ให้โอกาสเขาแล้วอะเนาะ ตัวเขาก็เหมือนคนที่แบบไม่มีที่ไปเลยนะ อืม เหมือนคนไม่มีที่ไป เหมือนคนที่แบบ เออ นะ ไม่รู้จะไปทางไหนอะนะคะ กับชีวิตแล้วแหละนะ อืม นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็น เอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเขาเองอะ เขาก็ต้องรับกรรมนั้นไปนะ นะคะ อย่าได้ไปโทษใครเลยนะ แล้วก็อย่าได้มาโทษคุณเลยนะ ว่าทำไมคุณแบบใจร้าย ทำไมคุณไม่ให้โอกาสเขาอะเนาะ เพราะว่าถ้าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณที่ผ่านมา มันมีแต่เรื่องที่แบบไม่ดี มีแต่เรื่องที่แบบผิดบาป นะ ผิดบาป ผิดศีลธรรม ผิดศีลข้อสาม มีแต่เรื่องที่แบบไม่ดีเลยอะเนาะ นะคะ การที่คุณจะแบบใจร้ายกับเขานะ มันก็เป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับแล้ว และการที่เขาจะไม่เหลือใคร จะไม่มีใครเอาเขาแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาก็สมควรจะได้รับแล้วแหละนะคะเนาะ นะ อืม ก็ต้องยอมรับมันไว้แหละนะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ กรรมที่เกิดจากการกระทำของตัวเขาเองนะคะ อือฮึ อ่ะ ตัวคุณก็ เหมือนจริงๆคุณเป็นคนใจดีแหละ แต่ในครั้งนี้ความใจดีของคุณเหมือนว่ามันมีขอบเขตแล้วแหละเนาะ นะคะ เหมือนคุณจะเก็บความใจดีของคุณนะ ไว้ให้กับคนที่เขาดีกับคุณจริงๆ คือถ้าใครดีมาคุณก็ดีตอบ แต่ถ้าใครร้ายมาคุณก็จะแบบตัดออกไปเลยอะ คือเราแบบไม่เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวด้วยอะนะคะ อือฮึ ก็ประมาณนี้เนาะ เออ ดูแล้วก็แบบเหมือนเขาไม่มีที่ไปจริงๆนะ แล้วเขาอยากจะกลับมา กลับมาหาคุณอะเนาะ แต่ว่าตัวคุณเองก็ดูดีๆแล้วกันเนอะว่าเขากลับมานะ แล้วมันเป็นยังไงอะ อืม นะ กลับมาแล้วแบบ มันไว้ใจได้ไหมอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมังกร ขึ้นมานะคะ คิดดีๆเนาะคิดดีๆนะเออ ถ้าเขากลับตัวกลับใจได้จริงๆมันก็ยังจะพอให้โอกาสได้อยู่นะ แต่ถ้าก็เห็นเห็นกันอยู่นะว่าเขาเออนิสัยเป็นยังไงนะ สันดานเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวคุณแล้วแหละนะคะ แล้วก็ไพ่ Romance Angel นะคะ Finances and Career Let go of control issue เนอะ Getting to know each other นะคะ เออ เหมือนไพ่บอกว่า เอ่อตัวคุณน่ะ นะ อืมเหมือนคุณไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะคือ เหมือนแบบ ปล่อยไปเลยอะเนาะและอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดอะนะคะเนาะเพราะว่าตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุม control ใครได้หรือว่าไม่สามารถจะไปควบคุมเรื่องราวความสัมพันธ์ได้อะเนาะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องแบบว่าเออโอเคปล่อยไปนะอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะเนาะแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอาชีพของคุณ นะคะไปโฟกัสของตัวคุณดีกว่าเนาะนะอืม นะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะถ้าหากว่าคนที่นิ่งเงียบไปคนนี้เขาโผล่กลับมานะสำหรับบางท่านนะตัวคุณต้องดูดีๆนะคะว่าเขากลับมานะเขามีปัญหา อะไรที่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องการงานการการเงินความมั่นคงอะไรในชีวิตของเขาหรือเปล่าอันนี้คุณต้องดูดีๆเลยนะเพราะเหมือนว่าบางเคสนะเขากลับมาเพราะว่าเขาอะ หนึ่งเลยคือไม่มีที่ไปสองเลยคือตกงานสามเลยคือไม่มีเงิน อืม นะไม่มีเงินพอไม่มีเงินแล้วจะกลับมาหาคุณอย่างเงี้ย ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องคิดดีๆเนาะว่าเอ้ยเอ็นดูเขาว่าเอ็นเราอะเอ็นเราเนี่ยขาดหรือเปล่าเนาะ นะคะ เออ นะ แล้วคุณน่ะจะแบบ ช่วยเหลือเขาได้ไหมช่วยเหลือเขาได้แค่ไหนที่ผ่านมาช่วยไปเยอะแล้วหรือยังแล้วเขาว่าเคยให้อะไรคุณมาหรือเปล่าอะเนาะ นะคะก็ต้องดูดีๆด้วยเนาะบางคนเหมือนกลับมาเพราะเห็นว่าคุณแบบ แบบพึ่งได้อะไรแบบเนี้ยนะอืมเหมือนคุณแบบยังมีประโยชน์กับเขาอยู่อะนะคะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆเหมือนไพ่เขาบอกว่าบางทีอะบางคนก็คือรู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนคุณอาจจะคิดว่ารู้จักเขาดีแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะไม่รู้จักเขาจริงๆเลยก็ได้ นะคะ ดูดีๆนะอือฮึ แต่เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้เองแหละนะว่าถ้าคนคนนี้เขากลับมานะเขาจะกลับมาแนวไหนอะเนอะถ้าเขากลับมาแล้วเขา พยายามแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างงี้อ่ะดูแล take care คุณดีขึ้น treat คุณดีขึ้น ปฏิบัติกับคุณดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเขาคงเรียนรู้แล้วแหละ เขาคงรู้สึกผิดจริงๆ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ แต่ถ้าเขากลับมาแล้วก็ทำเป็นดีอยู่สักพักหนึ่งนะ สองสามวันสักพักมาอ่ะมาขอเงิน พูดเรื่องเงินหรืออะไรแบบนี้ อันนี้คุณเตรียมเอะไว้ได้เลยนะคะเนาะ อืม แล้วก็ดูแลเงินในกระเป๋าเงินในบัญชีของคุณดีๆนะ อืม นะคะ ใจดีอ่ะ ใจดีได้นะ แต่ต้องใจดีแบบมีขอบเขตด้วยนะคะเนาะ อย่าให้ตัวเองลำบากนะ อืม เพราะบางคนน่ะ เขาจะหวังแต่ประโยชน์อย่างเดียวอ่ะ เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณน่ะจะลำบากอะไรหรือเปล่าอ่ะ ก็ต้องดูดีๆ โอเค ทีนี้ดูวันกับตัวเลขนะคะ วันขึ้นมาอันเดียววันศุกร์ ตัวเลขนะคะ เลขเจ็ด เลขหก เลขศูนย์ เลขแปด เลขสาม มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขาตัว Z ตัว I ตัว X ตัว F ตัว E ตัว V ตัว S ตัว Y ตัว K ตัว W ตัว P ตัว B ตัว R ตัว J ตัว M ตัว I อ่ะโอเค พลังงานประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ กับอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่ตัวคุณชื่นชอบนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันนะคะ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ description นี้นะคะ จองคิวล่วงหน้านะคะ โอเค คลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ